นะครับ แล้วก็ไปรับตำแหน่งที่กรุงเทพมาปีหนึ่ง นะครับแล้วกลับมา อยู่สระบุรีนะครับซึ่ง ความรู้สึกผมเนี่ยผมก็อยู่หลายที่ นะครับ แต่พอมาอยู่สระบุรีก็ รู้สึกว่าสงบข่าวสารว่า ในช่วง ที่ผ่านมาหรือช่วงที่ไม่มีการชุมนุมก็แล้วแต่นะครับในจังหวัดอื่นเนี่ยจะมีคดีที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นแต่ในจังหวัดสระบุรีเราเองเนี่ย ค่อนข้างจะสงบ นะครับสงบแล้วก็อยู่กันแบบพี่แบบน้องดูพวกเราอยู่ห่างๆนะครับแล้วก็เชื่อว่าคงไม่มี วินไหนที่ มี นะครับก็เป็น คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่า ในการจะที่ขนส่ง นะครับเราต้องไปรอหรือไป อาจจะต้องรอให้เป็น
ครับช่อง5ครับเดี๋ยวจะออกให้วันนี้
จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนกับที่กลับรถไปแล้วนะครับตรงนี้ผมเคยเสนอเทศบาล นะครับบอกว่า ถ้าเราห้ามไม่ได้เนี่ย เราน่าจะให้กลับ รถไฟเนี่ย เมื่อ2 ปีก่อนเนี่ยมันวันหนึ่งประมาณ 80-90 เที่ยว นะครับตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นร้อยกว่าแล้ว นะครับแล้วโดยวันนี้เป็นการอบรมให้ความรู้
ครับ
กับ
นะครับท่าน
ประกอบอาชีพขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ผู้รองผู้ว่าการ ท่านขนส่งจังหวัดท่านป้องกันและ
ในเขตอำเภอ
รองผู้กำกับ
จังหวัดสระบุรี
จราจร
นะครับ
และพี่น้องวินมอเตอร์ไซค์ทุกท่านครับ
อันนี้เป็นนโยบายของ
วันนี้ถือเป็นโอกาสดีนะครับที่ได้มาพบกับพวกท่านซึ่งวันนี้ก็มีภารกิจที่ทางสำนักงานขนส่งจังหวัด
คสช. นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะสามารถที่จะ จัดระเบียบ ใน
จะมาอบรม
คิวเก็บรถจักรยานยนต์
และจะทำความเข้าใจให้พวกเราได้ทราบ
โดยที่เราสำรวจวินรถจักรยานยนต์ก่อน
ในส่วนของอำเภอเมืองนั้นซึ่งท่านเป็นคิวที่อยู่ในเขตอำเภอเมือง
นะครับว่า มีความเหมาะสมไหมแล้วเราก็จะ
ในอำเภอเมืองนั้นเป็นอนุกรรมการในการพิจารณา
ดำเนินการให้ถูกต้องนะครับรถไฟที่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์
เกี่ยวเรื่องการจัดตั้งทีมแต่วันนี้
ที่ ยังไม่มีใบขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะ
เป็นโอกาสดีอย่างหลังจากคณะกรรมการคสช.
ซึ่งจะ มีความจำเป็น
ได้ต้องการดำเนินการ
เพราะว่า ผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะเนี่ย
ให้ท่านนั้น สามารถประกอบอาชีพ
จะต้องมีความรับผิดชอบต่อผู้โดยสาร
ที่สุจริตด้วยความสบายใจ
ครับ และประการหนึ่งเนี่ย ถ้า
จริงๆแล้วปัญหานี้มันเกิดขึ้น
เราสามารถที่จะ
ทั่วประเทศ
จัดระเบียบ คิวรถจักรยานยนต์ได้เนี่ย
ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร
เราก็จะเกิดความสวยงาม
เช่นวินแถวพานนกตวงราคา 50,000 หลักเป็นการ
ความเป็นระเบียบ แล้วก็ สามารถที่จะ
แจกจ่าย หรือดำเนินการกำหนดเสื้อขึ้นมาโดยเฉพาะผมคิดว่าดูจากในกรุงเทพมหานครนั้นเสื้อตัวเดิม พูดตรงไปตรงมาจะไม่มีค่า ไม่มีค่าไม่ต้องการให้กลุ่มต่างๆเอาเสื้อตัวเดิมมาดำเนินการ เก็บเงินจากพวกเรานี่ผมยกตัวอย่างในกรุงเทพมหานครเพราะทำให้เสื้อมีราคานี้โดยทางขนส่งและทางทหารเจ้าที่ตำรวจเป็นคนดำเนินการนะครับสำรวจผมขอฝากพี่น้องนิดหนึ่งว่าใน
เพราะฉะนั้น การดำเนินการในวันนี้นะครับก็ มีผลดำเนินการสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้นะทางสำนักงานขนส่งจังหวัด ได้มีการเปิดโอกาสทั้งที่เป็นวันหยุดราชการนะครับ ได้มีการประชาสัมพันธ์และเปิดโอกาสให้ พี่น้องชาวจักรยานยนต์รับจ้างทั้งหลายนะครับที่ ประสงค์ที่จะมา ทำใบขับขี่ นะให้มาทดสอบปฏิกิริยา ในวันที่ 14 กรกฎาคมที่สำนักงานขนส่งจังหวัดสระบุรี ซึ่งท่านที่นั่งอยู่ใน
คุณกำหนดให้เขาไปขับเลย1 2 3 4 5การแยกนะครับแต่ละแล้วเราขนส่งกลับมาที่จังหวัดอะไรเงี้ย